กาสนี้ หากมี จึง จะนำงานนะครับที่ให้การสนับสนุนการดำเนินงานของโรงพยาบาล ครับหนึ่งสองสาม โอ้โหนี่แหละเราจะไปดูแลสุขภาพคน
องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร โดยพันตำรวจเอกกฤษฎา ภัทรประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร นายพิศวิริยะอารีธรรม ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร นายสันติการภักดี ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร และกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ได้ทำพิธีส่งมอบรถจักรยานยนต์ให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือรพสต.ในสังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรทั้งหมด หกสิบแปด แห่ง ที่บริเวณอาคารสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร โดยมีวัตถุประสงค์ของการมอบรถจักรยานยนต์ให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในสังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรครั้งนี้ ก็เพื่อสนับสนุนการออกให้บริการเชิงรุกในพื้นที่ โดยได้เรียนเชิญนายประดิษฐ์ ภัทรประสิทธิ์ ประธานที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร เป็นประธานในพิธี และให้โอวาทกับหมอสถานีอนามัยที่อยู่ในสังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร โดยนายประดิษฐ์ได้กล่าวถึงความสำคัญของการกระจายอำนาจของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งถือเป็นต้นแบบในการส่งมอบโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ให้มาอยู่ในความดูแลของท้องถิ่น ที่มีระบบในการบริหารจัดการตนเอง ที่มีสมาชิกสภาจังหวัด เป็นตัวแทนประชาชนเป็นผู้ร่วมกำหนดนโยบายในการดูแลสุขภาพประชาชน ควบคู่ไปกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตร ที่มีนายแพทย์วิสิต อภิสิทธิ์วิทยา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตร ได้ร่วมให้การสนับสนุนงานด้านการพัฒนาความรู้ทางด้านการแพทย์ ซึ่งขณะนี้ต้องถือได้ว่าเรื่องสุขภาพของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรจะต้องให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆ ดังนั้นในอนาคตงบประมาณอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ควรจะต้องเป็นงบดำเนินการเพื่อการพัฒนาในทุกมิติของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล แต่ควรค้นหาจุดเด่นของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในแต่ละพื้นที่ ซึ่งมีขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ แตกต่างกันไปตามจำนวนประชากรและบริบทของแต่ละพื้นที่ ว่าควรจะพัฒนาในรูปแบบใด เพื่อให้ถูกใจได้คุณภาพตามที่ประชาชนต้องการ ซึ่งเรื่องดังกล่าว นายประดิษฐ์ ในฐานะประธานที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร จึงอยากฝากแนวคิดไปยังผู้บริหารและสมาชิกขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรด้วยว่า ถึงเวลาแล้วหรือยังที่ท้องถิ่นจะต้องเพิ่มความใส่ใจด้านสุขภาพของประชาชน นอกจากนี้พันตำรวจเอกกฤษฎา ภัทรประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ก็ยังได้เปิดโอกาสให้หมออนามัยที่เป็นตัวแทนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ ได้แสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะให้ผู้บริหารนำไปปรับปรุงแก้ไข เพื่อการพัฒนาให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เป็นเหมือนคลินิกดีๆ ที่อยู่ใกล้บ้าน เพื่องานบริการด้านสุขภาพของประชาชน สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ได้มีนายภัทรพงษ์ ภัทรประสิทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพิจิตรเขตหนึ่ง นายวินัย ภัทรประสิทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพิจิตรเขตสอง พลโทสุพจน์ ปุรณจารี ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร สมาชิกสภาจังหวัดหรือสจ รวมถึงผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นกว่า หนึ่งร้อย คน ร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้อีกด้วย
วันนี้นะคะเป็นตัวแทนของกลุ่มรพสตขนาดใหญ่นะคะที่ได้มานำเรียนในเรื่องของความรู้สึกในการที่เราถ่ายโอนมาอยู่บ้านหลังใหม่นะคะ ในส่วนของรพสตที่ถ่ายโอนมาขณะนี้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นที่เห็นเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนก็คือในเรื่องของกรอบอัตรากำลัง ซึ่งณเวลานี้นะคะรพสตทุกที่ได้รับการเติมกรอบอัตรากำลังที่ สัดส่วนใกล้เคียงกับกรอบที่มีอยู่ ส่วนในบางรพสตทางอบจ.ก็กำลังดำเนินการนะคะในส่วนที่ได้กรอบอัตรากำลังเติมมาเนี่ยส่งผลให้สัดส่วนของเจ้าหน้าที่ต่อประชากรที่รับผิดชอบเนี่ยมีความสมดุลยิ่งขึ้นนะคะทำให้เจ้าหน้าที่เราเนี่ย มีเวลานะคะที่จะดูแลพี่น้องประชาชนได้ครอบคลุมมากขึ้นค่ะ ในส่วนของความคาดหวังของรพสตนะคะคาดหวังว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรเนี่ยจะพัฒนานะคะพัฒนาโครงสร้างรวมถึงสิ่งแวดล้อมให้รพสตเราเนี่ยมีความสวยงามนะคะมีความสง่างามมีความพร้อมที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนรวมถึงเพิ่มศักยภาพนะคะในเรื่องของงานให้บริการนะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ทางรพสตเราเนี่ยก็มีศักยภาพในเรื่องของความมาตรฐานในการให้บริการนะคะซึ่งพี่น้องเราเนี่ยที่ถ่ายโอนมาเนี่ย ผ่านการประเมินรพสตติดดาวหมดทุกรพสตนะคะและมีความพร้อมที่จะพัฒนาก้าวต่อไปเป็นรพสตพลัสตามนโยบายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรกราบขอบพระคุณค่ะ
กับผมในฐานะ ผู้แทนรพตขนาดกลางไซส์ เอ็ม นายชนรงค์ชูจิต วันนี้ได้รับโอกาสมาแสดงความรู้สึก ในช่วงเวลา แปด เดือนที่ผ่านมาว่ามีความรู้สึกอย่างไรในการถ่ายโอนไปนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นที่ชัดเจน ในช่วงระยะเวลา แปด เดือน ข้อหนึ่ง อัตราเงินเดือนไม่ต่ำกว่าเดิมนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็คณะรพสตเองเนี่ยมีความรู้สึกยินดีและปลาบปลื้มนะครับ ในส่วนที่สองสิ่งที่เกิดขึ้นคือโครงสร้างอัตรากำลังนะครับ ที่ผ่านมา รพสตจะอยู่ประมาณ สองถึงสาม ท่านด้วยกัน แต่ณเวลานี้ในทุกๆสหวิชาชีพได้มารวมตัวกันก่อให้เกิดทีมหมอครอบครัว และในอนาคตข้างหน้าเราเชื่อว่าระบบสุขภาพของเรา จะเป็นระบบ primary care อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ในส่วนที่สามสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ รพสตเองสามารถกำหนดทิศทางการออกแบบภายใต้ นโยบายของกระทรวงสาธารณสุขและตัวชี้วัดในสิ่งที่ตรงกับบริบทในพื้นที่ โดยได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด และ กระทรวงสาธารณสุขจะช่วยกันขับเคลื่อนและเราเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ไปในอนาคตพี่น้องประชาชนในจังหวัดพิจิตรจะมีระบบสุขภาพที่เข้มแข็งและมั่นคงและยั่งยืนต่อไปนะครับ ในส่วนที่สี่ สิ่งที่เรา เห็นภาพที่เกิดขึ้นนะครับเรามีความเชื่อมั่นในทีมผู้บริหาร ว่า อัตลักษณ์ตัวรพสตเองจะต้องมีการยกระดับภาพลักษณ์เพื่อให้เกิดความประทับใจของผู้มารับบริการ นะครับและในส่วนที่สองซึ่งเรามองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็ต้องทำงานในเชิงระบบสุขภาพมีการพัฒนาในด้านของ บริหารวิชาการและบริการในเชิงทักษะ เพื่อให้เกิดการรองรับในอนาคตข้างหน้าสิ่งที่อยากจะให้เกิดกับรพสตเองก็คือสนับสนุนในด้านของรถยนต์นะครับในการที่จะออกเวชปฏิบัติในในทุกที่เพื่อให้รพสตเองนั้นเกิดความ smart เวลาลงพื้นที่เรามีความเชื่อว่าถ้าเราไป ที่ผ่านมาเราจะไปสถานของท่านเดียวเนื่องจากเรามีบุคลากรจำนวนน้อยแต่ณวันนี้เรามีสหทุกๆวิชาชีพเรามีความเชื่อมั่นว่าทางทีมบริหารจะให้โอกาสในการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นงบประมาณหรือ อุปกรณ์หรือรถยนต์ต่างๆเพื่อให้เกิดความ smart ในการลงพื้นที่และสุดท้ายสิ่งที่ได้คือประชาชนจะมีสุขภาพดีและผมขอให้คำมั่นสัญญาว่าในทุกวิชาชีพที่มีการถ่ายโอนนะครับเรามีความสามารถมีความรู้ในวิชาชีพของเราและเรามีความเชื่อมั่นว่าณจากนี้เป็นต้นไป สิ่งที่เราให้บริการอยู่จะยังดีเหมือนเดิมและจะดียิ่งๆขึ้นไปภายใต้การบริหารของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรและได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงสาธารณสุขครับขอบคุณครับ
ครับ
ดิฉันโสภิตบุญมาก พยาบาลวิชาชีพชำนาญการรพสตโรงช้างนะคะ วันนี้มีความภาคภูมิใจที่ได้ย้ายมาอยู่ในอบตอบจพิจิตร คือได้ย้ายกลับบ้านนะคะ แล้วก็มาพัฒนาบ้านเกิดของตัวเอง โดยทีมของรพสตโรงช้างเนี่ยเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งในทุกมิติของสุขภาพ สำรวจชุมชนแล้วพบว่ายังมีปัญหาเรื่องเบาหวานความดันโลหิตสูงนะคะ ของเราก็เลยเกิดนโยบายว่าสร้างนำซ่อม โดยการสร้างชมรมไม้พองให้เกิดขึ้นนะคะ เพื่อที่จะให้กลุ่มดีเนี่ยไม่เสี่ยง กลุ่มเสี่ยงไม่ป่วย กลุ่มป่วยไม่มีภาวะแทรกซ้อนนะคะ เสร็จแล้วจากนั้นเราก็ตั้งกองทุนอสมหมู่สามขึ้นเป็นต้นแบบนะคะ ที่จะนำร่องอีกทั้งหกหมู่บ้าน มีการเยี่ยมชุมชนโดยชุมชนเองนะคะ อันนี้ก็ จากนั้นเราก็จะขยายผลไปอีกหกหมู่บ้านของตำบลโรงช้าง ซึ่งคาดว่ามีความภาคภูมิใจว่าในแปดเดือนที่ย้ายมาเนี่ย เกิดรูปธรรมคือเกิดชมรมไม้พองอย่างเป็นรูปธรรม มีกองทุนของหมู่บ้านเกิดขึ้น แล้วชุมชนมีความสามัคคีและกระตือรือร้นที่จะร่วมบ่าร่วมไหลไปกับเรา เคียงบ่าเคียงไหลไปกับเรานะคะค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรที่เปิดใจรับรพสตที่สมัครถ่ายโอนมาดูแลนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับงานสาธารณสุข เพื่อนำสู่คุณภาพชีวิตที่ดีเป็นเป้าหมายที่สำคัญของคนพิจิตรนะคะค่ะ ส่วนความต้องการที่จะอยากให้อบจพิจิตรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรพสตเนี่ยอันดับแรกก็คือว่าอันนี้เป็นระดับภาคปฏิบัตินะคะ เป็นการแลกเปลี่ยน คืออยากผลักดันให้เป็นรพสตพัฒน์ ตามที่คิดไว้คือกรอบอัตรากำลังมีเพียงพอ ตัวชี้วัดที่เอื้อต่อพื้นที่แล้วก็ตอบโจทย์พื้นที่ได้นะคะ มีความพร้อมทั้งด้านบุคลากรงบประมาณเครื่องมือ ความครอบคลุมของโครงสร้างตามกรอบที่บัญญัติไว้ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงบริการใกล้บ้าน ส่วนเรื่องต่อไปที่อยากแลกเปลี่ยนคือระบบการขับเคลื่อนของสาธารณสุขที่ชัดเจน เช่นมีเข็มมุ่งแต่ละงานนะคะ เช่นตัวเองเนี่ยรับผิดชอบงานโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง อยากให้มีผู้รับผิดชอบงานโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยนั่งอยู่ที่อบจด้วย โรคติดต่อเช่นไข้เลือดออกนั่งอยู่ที่อบจด้วย การคุ้มครองผู้บริโภคนั่งอยู่ที่อบจด้วย เพื่อที่จะประสานพวกภาคีเครือข่ายของกองสาธารณสุขหรือกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เพื่อช่วยในการขับเคลื่อนให้ชัดเจนขึ้น แล้วกิจกรรมและตัวชี้วัดก็ต้องมานั่งคุยกันว่าอบจเนี่ยเวอร์ชันของอบจควรจะเป็นแบบไหนนะคะไอ้ที่เราเคยมีภาระงานเนี่ยเราควรจะตัดส่วนไหนไปบ้างให้ออกมาเป็นเวอร์ชันของอบจโดยตรง flowchart ที่มีปัญหาในระดับผู้ปฏิบัติ flowchart ไหนควรจะปรับปรุงแก้ไขเพราะเราได้ ย้ายมาตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นช่องทางการประสานงานก็ควรจะเปลี่ยนไปด้วยแต่เปลี่ยนไปอย่างไรนะคะ อันนี้ขอแลกเปลี่ยนนะคะ ต่อไปเป็นระบบระบบข้อมูลนะคะ โปรแกรมที่ใช้เนี่ยเป็นโปรแกรม ฮอต เอ็กซ์ อี นะคะ ซึ่งตอบสนองต่อการ อี เค กับสปสช แต่ว่าความรู้ของผู้ปฏิบัติเนี่ยยังไม่สามารถที่จะรู้รายละเอียดทำได้แค่หน้างาน แต่การดึงข้อมูลมาใช้เนี่ยยังยังไม่สามารถที่จะเหมือนฮอตเก่าได้ เพราะฉะนั้นอยากให้มีเวทีจัดอบรมการใช้โปรแกรมในการทำงานตั้งรพสตให้มีเอกลักษณ์เป็นแบบของอบจ.พิจิตรเลยได้ไหม อาจจะมีป้ายคอนเซ็ปต์หรือเหมือนเซเว่นคนไข้เข้ามารูปแบบพฤติกรรมบริการเนี่ย สวัสดีค่ะคุณป้าอะไรเงี้ยน่าจะเป็น pattern ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คอนเซ็ปต์อาจจะเป็นสบายกายสบายใจมีพลังมาหาเราแล้วสบายกายเบากาย มีพลังกลับไปนะคะไม่ใช่หดหู่กลับไป ตรงนี้ก็ขอแลกเปลี่ยนนะคะ ส่วนคำมั่นสัญญาในฐานะพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ก็จะใช้ความรู้ความสามารถให้เต็มที่ในการดูแลประชาชนของตำบลโรงช้างให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีร่วมไปกับอบจ.พิจิตรนะคะ โดยให้ครอบคลุมทั้งสี่มิติ ไม่ว่าจะด้านส่งเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ที่ขึ้นมาพูด เมื่อสักครู่สามท่านเนี่ยสามคนเนี่ย ผมถูกใจมากเลย ถูกใจจริงๆถูกใจเพราะอะไรเพราะเป็นแนวคิดจากข้างล่างขึ้นมาหาข้างบน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่ top down ลงไปเพราะข้างบนนี้ไม่รู้เรื่อง ดีก็คือว่าข้างล่างมีความคิดเห็นอย่างไรต้องการอะไร นำเสนอมา แล้วคุณวิจิตรกับ นายกก็จะนั่งคุยกันว่าจะทำยังไง อันนี้เป็นการเริ่มต้นที่ ดีแบบที่ ไม่คาดคิดเพราะมันจะเร็ว มันจะเร็วจะทำงานได้เร็ว นะ ผมบอกพวกเราเลยครับว่า งบประมาณของปีหน้า กำลังดูอยู่ และผมตัดสินใจแล้วว่าหลังจากฟังเนี่ย งบประมาณของอบจเนี่ยแต่ก็จะต้องปรึกษาท่านนายกก่อนนะ <coughs> จะเอามาให้ <coughs> ในส่วนของรพสตเนี่ยณวันนี้ผมยังไม่รู้ตัวเลขเลย ผมว่าปัจจุบันนี้ให้เท่าไหร่ไม่รู้แหละ กี่เปอร์เซ็นต์
สามสิบล้านครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ของงบทั้งหมด กี่เปอร์เซ็นต์ขั้นต่ำ เพราะมันเกี่ยวกับพี่น้องประชาชน ขั้นต่ำนะไปทำถนนไปทำอะไรพวกมันก็ได้ความสะดวก การกระจายอำนาจที่ ถ่ายโอนอำนาจของรพสตมาให้อบจเนี่ย วันนี้ผมก็จะให้งบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเราอบจตัดสินใจได้ อยู่ในพื้นที่รู้ว่าจะใช้อะไรแต่ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงผมเชื่อมั่นว่า เราจะดี ใครอะไรดีผมก็เชียร์ เพราะมันจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน แต่ถ้ากระจายอำนาจคอยดูดิครับ ที่สร้าง สำนักงานอบตคงจะคึกคักไปหมด และมันจะเจริญในภูมิภาค ในเมืองหลวงมันต้องเบาลงแล้ว พี่น้องประชาชนก็จะได้ลูกหลานก็จะได้กลับมาทำงาน อันนี้คือการกระจายอำนาจผมสนับสนุน และอย่าลืมนะ รพสตจะเป็นแม่แบบนะ ก็ขอให้เราทำให้มันดีมีประสิทธิภาพ เพราะผมเชื่อว่า ข้าราชการ คือขี้ข้าของประชาชน ท่านแขกผู้มีเกียรติท่านผู้ที่มีความรู้ทั้งหลายเนี่ย คือรพสตนี่ถ้าไม่มีความรู้มาทำงานอย่างนี้ไม่ได้ มันทำงานกับชีวิตของพี่น้องประชาชนน่ะเสี่ยงชีวิตน่ะ ชีวิตเขาเสี่ยงเราก็ต้องมีความรับผิดชอบสูงผมถึงบอกว่าผมอยากจะอยากจะนะอันนี้ต้องขอท่านนายก คืออยากจะ ให้งบในปีหน้ากับรพสต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือก็ไปว่ากัน แล้วก็ดู ผมไว้วางใจนะให้ห้าสิบเนี่ย แล้วก็ดูว่าพวกท่านไปบริหารงบได้ยังไง ดีขนาดไหนขอขึ้นมาทำขึ้นมา ถ้าดี เพิ่มอีก อันไหนดีเราก็ต้องสนับสนุน ฉะนั้นเรื่องนี้ ก็อยากจะบอกพวกเราว่าวันนี้ ไอ้รถจักรยานยนต์จักรยานยนต์ก็เป็นส่วนหนึ่งแหละ ฉะนั้นรพสต plus ก็คือสิ่งที่พวกเราอบจคิดกันว่าจะเพิ่มอะไรให้กับ รพสตให้กับพี่น้องประชาชน เทคโนโลยี ผมว่าสำคัญ ฉะนั้นเราต้องทำเรื่องเทคโนโลยี คนประสิทธิภาพ ต้องมีประสิทธิภาพ ลดคน ไม่ใช่ยิ่งขยายยิ่งเพิ่มคนงบลงทุนแล้วก็ไม่มีสิ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราต้องมีประสิทธิภาพ แพทย์พยาบาลต้องมีประสิทธิภาพใช้เทคโนโลยีใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยแหละเป็นแอปเลยติดต่อเลยอะไรเลยอันนี้ก็ต้องไปคิดกัน นะครับและวันนี้ผม ดีใจที่มา แจกมอเตอร์ไซค์ให้กับ นะผู้บริหารรพสต แล้วก็อย่างที่ฝากเอาไว้ว่า ผมจะให้การสนับสนุนนะก็ต้องไปคุยกับท่านวิสิตกับท่านนายกเพราะเขาผมเป็นแค่ที่ปรึกษาปรึกษาเขาแล้วให้คำปรึกษาเขาจะเอาไม่เอาในอีกเรื่องหนึ่ง อย่าคิดว่า yes ทั้งหมดนะไม่ได้ผมไม่ใช่ชอบอะ yes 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 ตลอด ก็จะต้องไปปรึกษากันแต่ใจผมตั้งใจว่ามันถึงตรงพี่น้องประชาชนไง สุขภาพพวกเนี้ย มันถึงตรงเลย นั้นก็อันไหนที่ตรงกับพี่น้องประชาชนผมคิดว่าเราควรจะทำและทำได้ไม่ได้ก็ค่อยมาว่ากันดังนั้นท้ายที่สุดนี้ครับต้องขอขอบคุณท่านนายกท่านรองนายก ท่าน ปลัดท่าน หัวหน้าส่วนราชการของอบจทุกคน นะวันนี้ต้องปรับตัวแล้ว นะอบจต้องปรับตัวด้วยการทำงานต้องมีประสิทธิภาพ จะได้ตามรพสตทันเพราะว่ารพสตเขาจะไปได้ก็ต่อเมื่ออบจ จะต้องสนับสนุนถ้าเราช้ารพสตเขาก็ช้า นะดังนั้นก็ต้องร่วมร่วมมือกัน เร่งเหลือเกินกระจายอำนาจเนี่ย ผมชอบผมเห็นด้วย เราก็ต้องมีประสิทธิภาพนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้แล้วก็ ผมไว้ใจนะผมไว้ใจผมคิดว่า ทุกอย่าง ของพี่น้องประชาชนเรื่องสุขภาพอยู่ในมือพวกท่าน ผมก็ต้องสนับสนุนเต็มที่ แล้วมีอะไรก็อย่างเนี้ยผมชอบ คือต้องสื่อกันมีอะไรต้องบอกกัน ให้ได้แล้วก็ให้ให้ไม่ได้ก็ต้องมีเหตุผลกันนะก็ต้องเข้าใจนะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็โชคดี ขอบคุณครับสวัสดีครับ